เฮ้ยแม่ดูนั่นสิป้าข้างบ้านทิ้งกิ่งไม้เข้ามาในบ้านเราอีกแล้ว
เอาผ้ามาตากที่รั้วหน้าบ้านเราด้วยอะ
ผมทนไม่ไหวแล้วนะแม่เดี๋ยวผมจัดการเอง
ทำไมมีปัญหาอะไรเหรอ
ป้าทำไมทิ้งกิ่งไม้เข้ามาในบ้านผมล่ะครับ
ฉันจะทำแบบนี้ของฉันเป็นประจำ ฉันก็ตัดต้นไม้บ้านฉันแต่มันหล่นไปบ้านเธอเอง มันก็ช่วยไม่ได้ นี่พวกเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ใช่ไหมอย่าไปทำมันเรื่องมากไปหน่อยเลย
แต่ตอนนี้เราสองคนย้ายมาอยู่แล้วป้าต้องให้เกียรติเราบ้าง
ไอเด็กคนนี้นี่ปากดีจริง ๆ เลย ไม่มีมารยาทซะเลย
หนูให้เวลาป้า10 นาทีเก็บกิ่งไม้ออกไปเรียบร้อยนะคะ แล้วอย่ามาตากผ้าหน้าบ้านหนูด้วย ป้าจะมาหาเรื่องอะไรหนูอีกคะ
ป้าขอมาสงบศึกชั่วคราว วันนี้มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้น
เราสองคนมีเรื่องให้พวกพี่ช่วย
อย่ามายุ่งกับเราสองคนเลยครับ
ไม่ยุ่งคงไม่ได้ ตอนนี้ประเทศไทยต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรานะ
ฮะอะไรนะป้าอะไรจะปัญหาใหญ่ระดับชาติขนาดนั้นหนูงง
นี่ไงพี่แชมป์ศึกแห่งศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติ ตอนนี้ประเทศไทยตกอันดับแล้วนะ เราจะยอมให้ประเทศไทยแพ้ไม่ได้
คืออะไรพี่ไม่เข้าใจ
บล็อกพวกนี้เปรียบเสมือนศัตรูของประเทศไทย ช่วยกันหยุดบอลทำลายมันให้หมด
โอ้ยเกมแบบนี้ง่ายๆพี่เล่นนี้เด็กๆพี่เคยเล่นชนะสบายๆเลย
เกมนี้ไม่ง่ายนะคะพี่แชมป์ด่านสองยากมากใครผ่านได้นี่คืออย่างเซียนอะจะได้ชุดกระต่ายด้วย
มันจะยากแค่ไหนเชียวพี่จะชนะให้ดู
นี่เล็งบอลก่อนเล็งบอลก่อน
โอ้แพ้เลยอ่ะเฮ้ยด่านสองยากจริงๆด้วยอ่ะ
นี่เขาแข่งกันทั่วโลกเลยเหรอแต่เห็นมีผู้แข่งจากทุกชาติเลยอ่ะ
ก็ใช่นะสิ นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติเลยนะ
อย่าให้ไทยแพ้ชาติอื่นเด็ดขาด
แต่ด่านสองมันผ่านยากจริงๆ
แม่จะพาไปหาเซียนเกม พี่เสือหวยมีเรื่องให้ช่วย
นี่อะไรนะพี่ตา
นั่นน่ะสิ
อย่างที่ตาเล่าให้ฟังไทยเราตกอันดับอยู่นะคะ
ผมเห็นว่าพี่เสือกับพี่หมอเป็นเซียนเกมเลยมาขอให้ช่วยครับ
อ๋อได้เลยได้เลย
แล้วหมวยต้องเริ่มยังไง
ชาติไทยกำลังรอความช่วยเหลืออยู่ที่นี่
แต่ใครมาบอกน้องตานะให้มาช่วยชาติอ่ะ
ก็ป้าข้างบ้านของตาที่ชื่อป้าสีแล้วก็หลานชายที่ชื่อข้าวฟ่างไงคะพี่เสือ
ฮะเป็นไปได้ไงเขาฟังเขาภาษีไปสวรรค์หลายปีแล้วนะ
มันเป็นบ้านล้างพี่ตา เมื่อก่อนน่ะป้าศรีกับข้าวฟ่างอะรักชาติมาก ใครๆเขาก็รู้กันทั้งซอย
นี่ขนาดเป็นผียังรักชาติอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ที่เราเจอ